สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ พบกับครูปามอีกแล้ว ในรายชั่วโมงวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม วันนี้คุณครูปามจะมาสอนในเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ 2 ค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของเรามีอะไรบ้างคะ จำได้ไหมเอ่ย มีอาหาร น้ำ และอากาศค่ะ หากนักเรียนได้รับปัจจัยต่างๆอย่างไม่เหมาะสม จะเกิดผลต่อนักเรียนอย่างไร ถ้านักเรียนไม่ได้รับปัจจัยต่างๆ ไม่เหมาะสมจะเกิดผลต่อกับนักเรียนอย่างไรคะ ร่างกายของนักเรียนจะเจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์ และร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เราต้องการปัจจัยที่จำเป็นเหมือนหรือต่างจากปัจจัยที่จำเป็นในแต่ละวันหรือไม่ เหมือนหรือแตกต่างนะ เราจะไปหาคำตอบในกิจกรรมที่2 ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของเรามีอะไรบ้าง จุดประสงค์ของกิจกรรม วิเคราะห์และอธิบายแนวทางในการดูแลตนเอง ให้ได้รับปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม วิธีทำนะคะ อ่านกรณีตัวอย่าง เหตุการณ์เหมืองถล่มในชิลี และร่วมกันอภิปรายปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในกรณีตัวอย่าง จากนั้นเขียนผังความคิดเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนในเหมือง กรณีศึกษา มีชื่อเรื่องว่าเหตุการณ์เหมืองถล่มที่ประเทศชิลี นักเรียนพร้อมฟัง ไปกับคุณครูไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ เคยมีเหตุการณ์เหมืองถล่มที่เกิดขึ้นเนื่องจากแผ่นดินไหว เหมืองนี้เป็นเหมืองทองและทองแดง อยู่กลางทะเลทรายใกล้กับเมืองโคเปียโปในประเทศชิลี ทำให้คนงานในเหมือง 33 คน ติดอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินลึกราว 700 เมตร หรือเทียบเท่าห้องเรียนต่อกันเป็นชั้นๆ ลึกลงไปใต้ดินประมาณ 230 ชั้น กว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะพบพวกเขาต้องใช้เวลาถึง 17 วัน พวกเขายังมีชีวิตด้วยการแบ่งปันน้ำและอาหารที่มีอยู่ไม่มาก และโชคดีที่มีอากาศเพียงพอต่อการหายใจ เพราะอุโมงค์ที่พวกเขาอยู่เป็นโพรงเชื่อมต่อกันยาวประมาณ 5 กิโลเมตรกว่าๆ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้พยายามช่วยเหลือคนงานโดยการเจาะหลุมขนาดเล็กเพื่อส่งน้ำ อาหาร และสิ่งจำเป็นอื่นๆลงไปในอุโมงค์ เจาะหลุมขนาดใหญ่เพื่อหย่อนแคปซูลที่มีถังอากาศลงไป แล้วนำคนงานกลับขึ้นมากับแคปซูลทีละคนจนครบทุกคน ตั้งแต่วันที่เหมืองถล่มจนคนงานทุกคนได้รับการช่วยเหลือขึ้นมารวมเป็นเวลาทั้งหมด 69 วัน นอกจากอาหาร น้ำ และอากาศที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งลงไปช่วยเหลือคนงานแล้ว การที่ทุกคนรอดชีวิตยังเป็นผลมาจากความสามัคคี ความมีน้ำใจ แบ่งปันอาหารและน้ำให้แก่กัน และความเสียสละของหัวหน้าคนงาน ในการส่งลูกน้องขึ้นมากับแคปซูลก่อนแล้วตนเองขึ้นมาเป็นคนสุดท้าย ผังความคิดเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนในเหมือง นักเรียนคิดว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนในเหมืองดำรงชีวิตอยู่ได้คะ มีน้ำ อาหาร และอากาศถูกต้องค่ะ นักเรียนจำคำถามข้างต้นได้ไหมเอ่ย ว่าคุณครูถามว่า ถ้านักเรียนอยู่ในเหตุการณ์ไม่ปกติ นักเรียนจะต้องการปัจจัยที่จำเป็นเหมือนหรือแตกต่างจากปัจจัยที่จำเป็นในแต่ละวันหรือไม่อย่างไร เช่นเดียวกันค่ะ ถ้านักเรียนติดอยู่ในเหมือง เหมืองเกิดการถล่ม นักเรียนจะต้องการปัจจัยที่จำเป็นเหมือนหรือแตกต่างจากปัจจัยที่จำเป็นในแต่ละวันหรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าต้องการปัจจัยเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ เหมือนกันถูกต้องค่ะ คือมนุษย์ทุกคนต้องการอาหารน้ำและอากาศ เพราะว่าปัจจัยต่างๆเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ เข้าสู่คำถามหลังกิจกรรม คุณครูมีคำถามหลังกิจกรรมให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามหลังกิจกรรมเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ 2 เช่นเคยค่ะ นักเรียนกดเข้าไปในลิงก์แล้วกรอกชื่อสกุลเลขที่แล้วลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปตอบคำถามหลังกิจกรรม เรามาสรุปกิจกรรมสรุปความรู้กันค่ะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า อาหาร น้ำ และอากาศ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ เราควรดูแลตนเอง โดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนและหลากหลายในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอ และอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หมดชั่วโมงในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม เจอกันอีกครั้งหนึ่งชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ